กูเป็นเจ้าเว้ยต้องอบอุ่นร่างกายหน่อย
โอ้ย เกือบตายแล้วไหม หนาวอะไรวะมาเร็ว
วันนี้ผมฉันได้พ่ายแพ้กองทัพมา
ฮะ
แต่ว่า กระหม่อมฉัน
แล้วตาลิ้นพันกองซับมา
อะไร
อากาศมันหนาวลิ้นแข็งหมด
กองทัพมา
ครับ ตาวันนี้ค่ะ
มีเด็กหนุ่มช่วยไว้เออมาพอดีเลยลูก
ขอเดชะถวายบังคมพี่ค่ะ
ใครวะเนี่ย
กระหม่อมนางไพวันแพ้กองซับมาพี่ค่ะ
ไอเด็กหนุ่มคนเนี้ยมึงเอาไปสู้รบอย่างนั้นเหรอ โอ้โหตัวแค่นี้ดีไม่ตายกลับมาก็บุญแล้ว มึงไม่เป็นไร
หนีเลยอ่ะเอาตัวรอดอย่างเดียวนะ
ไอ้นั่นบ้าให้น่ะ
อันนี้แม่ทัพคนใหม่พี่ค่ะ
ฮะ
ไม่ทับพระเจ้าค่ะ
เพื่อเพื่อจะเอาให้มันหายอมหนาวเลย
เออขอเดชะกระหม่อม
หนาวน่าดูเลย
ไม่เป็นไรมากยังไหวอยู่พี่ค่ะ
เออขอบใจมากมึงไม่เป็นไรก็ดีนะ แล้วเอ้ยแต่มึงก็ดีนะยังไปสู้รบแทนได้ถือว่าดี
เออ ถึงกระหม่อมจะแพ้ครั้งนี้แต่ครั้งต่อไปเนี่ยรับรองว่ามีคนมาแก้มือแทนกระหม่อมฉันแล้วพี่ค่ะ
ใครวะ
เขาเป็นครูฝึกเพลงดาบเป็นกระหม่อมฉันเองเป็นแม่กระหม่อมฉันพี่ค่ะ
เป็นแม่มึง
พี่ค่ะ
มึงเป็นผู้ชายมึงสู้ไม่ได้มึงจะเอาแม่มาสู้ ไหนมึงไปเอาเข้ามานี่ไป
พระองค์ แม่กระหม่อมฉันเนี่ยเก่งมาก
ไปไป มึงเล่นเท่าไหร่ก็ได้กูไม่หนาว เล่นไปเลย
ทำตัวเหมือนพวกไอ้โม่งนะขโมย ไปไปไปเรียกแม่ก่อนตาเดี๋ยวดูแม่ฉันนี่
ไปเอาแม่มาลูกมา
โอ๊ย แม่
ว่าไงลูกไพวัน
พระองค์สั่งเข้าเฝ้าอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านก่อนเดี๋ยวไพวันไปทำแผลก่อนนะเดี๋ยวออกมา
ดูแลตัวเองด้วยลูกนะ
แต่แม่แม่แม่ แม่ แม่สั่นทั้งปากทั้งตัวเลยเว้ย ไหวไหมเนี่ย
แม่จะไม่ไหวแล้วลูก
มันเอาแม่มันมาสู้ แม่มันเป็นใครวะกูอยากรู้นะ
พระเดชะ ไม่เคยบอกกับฉันว่าแม่มันเก่งนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ
เออ
หม่อมฉันกาวิน กลับมาขอเฝ้าองค์กษัตริย์อินคราแล้วเพคะ
กาวิน
กาวิน กาวิน กาวินลูกพ่อ
กาวิน
จงกลับมาหาพ่อ
พ่อลาทอง กาวินกลับมาหาพ่อแล้วนะ
กาวินลูก
พระโอรสอินคา
ยังจะหวานอีก
นั่งสั่นขนาดนี้ เดี๋ยวมือไม่อ่อนนะเอาเอาให้มืออ่อนนะ พระโอรส
เออลงถามจริงจากปัญญาอ่อนไปถึงไหน
อะ หนาว
อย่างก็แง่งขิง
ไอ้ลาตองมึงพูดเลยเนี่ย
ใจเย็นจ้ะพ่อ
ความสบายพระเจ้าค่ะ
พระโอรส อิงข้าง เฝ้ามองหน้า กาวิน
นะคะ
ถึงความสาว สู่ สิ้น ผมยังรักกาวินเสมอ จะหมื่นวัน พันปี ความรักของพี่ไม่คลาย ตอนนี้มันยัง ไม่สาย เห็นที่พี่จะไม่คอยเกิดผ่านไปหลายปีใจพี่ไม่ถอย เพราะพี่ นั้นยังคอย รักเธอ
ขอบพระทัยเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วเอาไหม ปีก็ไม่ไหวแล้ว
อกเอ๋ย กาวินลูกกลับคือลิลทบัต พ่อต้องอยู่ กับองค์กษัตริย์ เหมือนกำมาซักมาเยอะ พอติดคุก ทุกใจ เมื่อเจ้าไป มีผัว เจ้ากลับเขต กลับลัวจงพาตัวมาเสนอ เจ้าทำให้พ่อ ต้องย่อยยับ พอดีใจ ที่กลับ มาเจอ
กาวินกลับมาหาพ่อแล้วนะ
ลูกขอ อภัย เถิดพ่อ ที่ลูกเหมือนพ่อ
แหม
ระพี
ไม่ต้องลำก็ได้เขาไม่รู้หรอก
ไปอยู่ร่วมญาติกับสามี เขาก็ไม่ดีเสมอ จะขอรับ รับบัญชา จะไปตามล่าไอ้เริงชัย
ลิเกลำเลย
ถ้าเจอมัน ที่ไหน จะเอาความตาย เสนอ อยากกำดาบบุกทยานเพราะมื
เฮ้ย
อมันคัน
มันพูดอะไรกันวะ
ทยาน
กาวิน
เพคะ
การกลับมาของเจ้า เจ้าพูดว่าต้องการตัดหัวไอ้เริงชัยมันหมายความว่าอย่างไง
เป็นความจริงเพคะ ขุนพลเรืองชัย เป็นสามีของหม่อมฉันจริง
เออ
แต่นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้หม่อมฉันตั้งใจแล้ว หม่อมฉันจะตัดหัวเรืองชัย ด้วยตัวของหม่อมฉันเองไหมคะ
จะตัดหัวสามีเจ้าเนี่ยนะ ไม่เป็นไร
สามี
กวิน เราจะลองเชื่อเจ้าอีกสักครั้งหนึ่ง
สามีหมายความว่ายังไง
แต่จำเอาไว้นะ ตัดหัวเลย อย่าเข้า ตัดหัวเรืองชัยได้ สตรีหมายเลขหนึ่งเราจะมอบให้กับเจ้า แต่ตัดหัวเรืองชัยไม่ได้ หรือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม หัวไอ้ลาตอง ขอนะ
พ่อ
เฮ้ยเริงชัยพ่อกู
พ่อไม่ต้องกลัวนะ
เป็นไปได้ยังไงอะ
กาวินจะทำการครั้งนี้ให้สำเร็จ พ่อไม่ต้องห่วง